เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนคือทำอะไรไม่ได้เลยดีขึ้นค่ะไม่เป็นละค่ะแต่ก็ยังทานอยู่
อ่าเวียนหัววูบบ่อยไม่เป็นแล้วนะคะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็ไอตา ผ้ามัวเป็นเวียนหน้าด้วย
มีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกินสิบเลย
ใจสั่นนอนไม่หลับ
อืม
ก็มีความดันไขมัน
ที่เวียนหัวบ้านหมุน
หายหมดเลย
หายหมดเลย
ความดันก็ลงไขมันก็ลง
ใครที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุน วูบบ่อย ปวดศีรษะไมเกรน มึนงง เดินโคลงเคง มีโรคประจำตัวไขมันในเลือดสูง เบาหวาน ความดันเลือดสูง ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะ ภัทรมีอาหารเสริมดีๆนะคะ ที่เข้ามาช่วยอาการเหล่านี้ให้หมดไปนะคะ เค โอ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ล้างไขมันในหลอดเลือด ควบคุมความดัน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผนังหลอดเลือดนะคะ ลดอาการตีบแตกตันของหลอดเลือดได้นะคะ เค โอ นะคะ มีส่วนประกอบทั้งหมด เก้า ชนิดนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เค โอ นะคะ หนึ่ง กล่องจะมี สามสิบ แคปซูลนะคะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ของเราจะจำหน่ายมาแล้วกว่า สิบ ปีนะคะ การันตีการเห็นผลจากลูกค้าที่ทานทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวภัทรนะคะจะพาทุกท่านไปรับชมความประทับใจจากลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวจริงเสียงจริงจากทั่วประเทศกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปรับฟังกันเลยค่ะ
เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนคือทำอะไรไม่ได้เลย
อืม ทำอะไรไม่ได้เลย
นอนอย่างเดียว
อ๋อ
นอนก็นอนนอนจะไม่ได้คือต้องต้องพิงข้างหลังค่ะนอนจะนอนลงไปก็บ้านหมุนเดินก็ไม่ได้คือหัวนี่จะสะเทือนไปหมดเลย
นอนไปบ้านหมุนเลย แล้วอาการบ้านหมุนเนี่ยพี่อ้อยเป็นมานานหรือยังคะ
อ๋อเพิ่งเป็นค่ะ
เพิ่งเป็น
ใช่
หลังจากทาน เค โอ ไปกี่วันคะที่อาการเริ่มดีขึ้น
เกือบอาทิตย์อะค่ะทีนี้อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยสั่งมาทานเพิ่มค่ะ
ทานวันละสองเม็ด อ๋อ ค่ะ แล้วตอนนี้คือทานไปกี่กล่องคะที่บอกว่าหายเลย
สองกล่องค่ะ
สองกล่อง เราทานไปแค่สองกล่องเองนะคะ อาการที่เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็หายไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะเริ่มดีตั้งแต่หนึ่งกล่องแรก แล้วพี่อ้อยคิดว่าอาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยที่พี่อ้อยเป็นอ่ะ มันเกิดจากอะไรอะคะ
น่าจะมาจากการ รับประทานอาหารนะคะเพราะว่าก็จะมีของทอดมั่งของผัดมั่ง
อ๋อ ค่ะ อืม คือกินเป็นประจำ
ใช
กินขอ่งทอด ของผัด
ใช่ค่ะ
ของมันเนี่ยกินเป็นประจำอ๋อค่ะ
ของมันของมันเยอะ
แล้วตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะพี่อ้อย หลังจากที่ทานมายังไม่ถึงหนึ่งเดือนดีเนาะ อาการเป็นไงบ้างคะตอนเนี้ย
ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
ใช่
คืออาการยังเป็นอยู่ไหมคะ
ไม่เป็นละค่ะแต่ก็ยังทานอยู่
อ่า เวียนหัววูบบ่อยไม่เป็นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังทานอยู่ประจำเนาะใครที่ทานอาหารที่เป็นของทอด
ค่ะ ใช่
ของผัดนะคะ ใช้น้ำมันเยอะของมันเนาะ เป็นประจำนะคะ ก็ต้องคอยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะมีอาการคล้ายๆพี่อ้อยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่อ้อยทาน เค โอ ให้ดูเลยนะคะ ว่าพี่อ้อยนะทานจริง อันนี้ก็เป็นกล่องที่พี่อ้อยทานประจำอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ทานแล้วเห็นผลชัดเจนเลย อันนี้ก็ทานครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะ ปกติพี่อ้อยก็คือทานเช้าเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครั้งละหนึ่งเม็ด ทานไปแล้วเป็นไงบ้างคะ คือทานง่ายไหมพี่อ้อย
ทานง่ายค่ะไม่ยากนะคะ
ทานง่ายเนาะ พี่อ้อยมั่นใจไหมคะว่าที่หายอ่ะที่อาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยของพี่อ้อยอ่ะหายเพราะผลิตภัณฑ์ เค โอ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีคะแนนอยู่สิบคะแนนเนี่ยพี่อ้อยให้ เค โอ กี่คะแนนดีคะ
สิบคะแนนเลยค่ะ
ให้เต็มสิบไปเลยนะคะ ค่ะก็เป็นไงบ้างคะนี่เป็นเสียงผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเหมือนพี่อ้อยเลยนะคะ เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อย และมีพฤติกรรมที่ทานอาหารเป็นของมันของทอดเป็นประจำนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้นะคะ โทรมาติดต่อสั่งซื้อที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก่อนปรับราคารีบโทรมากันเลยนะคะ
มันตึงบ่าไหลขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ม อ๋อ ค่ะ ทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็คงคงจะหายากเพราะว่าไปรักไปหาหมอสองหมอสามหมอ
มค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้นที่เราเป็น
อืม
คือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็ตาผ้ามัวแล้วก็เป็นเวียนหน้าด้วยทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็เห็นว่ามันมันเหมือนกับที่เราเป็นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทาน
ปรากฏว่ามันเบาลงเบาลง
โอ้
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีที่เป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่จะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไปมีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อแล้วจะได้คงจะ
อืม
ทานตัวนี้แล้วก็คงจะหาย
อืม
หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
อื ม ค่ะ
จะไม่จ้างมันก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่ใช่เป็นพระที่ต้องการเงินเพราะว่าหลวงพ่ออยู่นี้เนี่ยเป็นพระปฏิบัติไม่เคยได้ใช้เงินไม่เคยได้จับเงินเป็นพระที่ปฏิบัติจริงๆ
อืม
ปฏิบัติเคร่งเช้าสายบ่ายเย็นนั่งสมาธิเท่านั้น
ค่ะ ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกินสิบเลย
โอ้โห สุดยอดมากเลย
วิงเวียนศีรษะ
จ้ะ
แล้วก็ ใจสั่นนอนไม่หลับ
อืมคุณป้ามีโรคประจำตัวไหมคะ
บ้านหมุน ก็มีความดัน
ความดัน
กับไขมัน
แล้วทานไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
เม็ดที่สามหรือที่สี่เนี่ย
ค่ะ
ก็ปกติ
ปกติอาการคือที่เวียนหัวบ้านหมุน
หายหมดเลย
หายหมดเลย
ความดันก็ลง
ความดันก็ลง
ไขมันก็ลงค่ะ
คืออันนี้คุณป้าไปตรวจ
ค่ะ เกล็ดเลือดก็ดี
เกล็ดเลือดดีขึ้น เห็นคุณป้าบอกว่าได้ให้คุณลุงทานด้วยใช่ไหมคะ
ทานด้วยกันค่ะ
อาทานด้วยกัน แล้วคุณลุง เป็นยังไงอะคะอาการ
วิงเวียนศีรษะ
วิงเวียนศีรษะ
ฮะและชา
แล้วก็มีเหน็บชาอ๋อ
อ่าเหน็บชาเป็นเหน็บชาด้วยฮะ
จ้ะ มีโรคประจำตัวอย่างอื่นไหมคะความดันมีไหม
ก็คือความดัน
อ๋อความดันด้วยไขมันเหมือนคุณป้าเลย
กับไขมันในเส้นเลือดฮะสองอย่าง อ่าก็ตอนเนี้ย หนึ่งกล่องละ
หนึ่งกล่อง
กล่องหนึ่ง
นะ
อ๋อ
แผลก็หาย
ก็ได้ผล
แผลที่ไหนคะ
แผลที่เป็นแบบ จุดๆดำๆอะไรเงี้ย
คือ
เกล็ดเลือดอะไรเนี่ย
เลือดไม่อ๋อเกล็ดคือเลือดไม่ดีพอทาน เค โอ ไปอาการที่เวียนหัวบ้านหมุนนะแล้วก็
อ่า คิวกินก็ไม่ไม่
ตะคริวกินก็ไม่มีแล้ว
อ่า
ตอนนี้ก็แนะนำให้พี่สาวกับน้องสาวทานอยู่ค่ะ อันนั้นก็เป็นโรค เป็นโรคแบบหัวใจกับริ่มเลือดอะไร
อ๋อโรคหัวใจด้วย
ให้เขาลองทาน ตอนนี้พอก็เห็นเขาทานแล้วหน้าเขายังรู้สึกว่ามีสีเลือด
มีสิบคะแนนคุณป้าให้กี่คะแนนดีคะ
ให้สิบเลยค่ะ
ให้สิบเต็มสิบเลยนะคะ <laughs> ถ้าคุณป้าไม่ได้ทาน เค โอ ค่ะตอนนี้คุณป้าจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ทำงาน
ไม่รู้ว่าอาการ
อ๋อเพราะว่าปกติคุณป้าก็ทำงานเนาะตัดผมด้วยทำกับข้าวขาย
แต่ตอนนี้ไม่มี ไม่ ไม่เป็นปัญหาเลย ตอนนี้ทำงานได้ปกติ
ใช่
แต่ของเขาดีจริงๆค่ะ เยี่ยมไม่ได้มาช่วยโฆษณานะ
นะคะ
แต่ว่า ทานได้ตัวเอง
อ่า
ประสบการณ์กับตัวเอง
ตอนนี้นะคะภัทรก็รอรับสินค้า เค โอ อยู่ที่บริษัทนะคะ จะไปจัดส่งให้คุณลูกค้าต่อที่เคอรี่เลย ออเดอร์เยอะมากๆเลยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ ไขมันในเลือดสูง เบาหวาน ความดันสูงนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดนะคะ โทรมาปรึกษากับภัทรได้ก่อนเลยนะคะ รับประกันได้ว่าสั่งซื้อสินค้ากับภัทรได้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งตรงจากบริษัทโดยตรงเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มั่นใจในผลิตภัณฑ์ เค โอ กันแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะ ใครที่มีอาการเวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย เดินโคลงเคง มึนงงนะคะ และปวดศีรษะเป็นประจำเนี่ย อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้นะคะ รีบโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ โทรมาปรึกษาหรือสั่งซื้อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง รับประกันได้ว่าสั่งซื้อสินค้ากับภัทรนะคะ ได้รับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โทรมาตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก่อนปรับราคา ห้าสิบ สายแรก รีบโทรมากันเลยนะคะ